อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
อีลอกหางควาย ผมสั่งซื้อมาจากที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสองกิโลกิโลละนี่พ่อพงก็จะเลือกหัวอย่างเงี้ยนะครับ เล็กๆอย่างเงี้ยลงก่อน เนี่ยพ่อพงจะไม่ตัดนะครับ ถ้าเล็กๆหัวเล็ก ๆ อย่างเงี้ยจะเอาลงปลูกเลย เนี่ยง่ายๆนะครับ สไตล์พ่อพงทำสวนนี่ เราไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากครับ นี่ครับ สวัสดีครับพ่อพงพอเพียงครับ คลิปนี้พ่อพงจะพามาดูหัวพันธุ์อีลอกนะครับ ซึ่งพ่อพงได้สั่งมาจากเพชรบูรณ์นะครับ เป็นอีลอกพันธุ์หางควายนะครับ ที่เป็นอีลอก ที่ดอกใหญ่มากๆนะครับ ท่านผู้ชมสูงเป็นสองเมตรกว่านู่นแหละนะครับลำใหญ่แล้วก็ ยาวมากๆเลยนะครับ ก็จะมีในพื้นที่เฉพาะพื้นที่เท่านั้นนะครับพ่อพงเองก็อยากจะได้มาปลูกนะครับ ก็เลยสั่งมาจากทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อีลอกหรือดอกก้านนะครับ ก็เป็น พืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่เอามาประกอบอาหารได้อร่อยมากนะครับ ซึ่ง ที่บ้านของพ่อพงเองก็มีแต่อีลอกหรือว่าดอกก้านที่เป็น ดอกเล็กต้นเล็กนะครับ วันนี้ พ่อพงได้สั่งหัวพันธุ์อีลอกที่เป็น ก้านใหญ่ดอกใหญ่นะครับ มาปลูกก็คืออีลอก พันธุ์หางควายนะครับ เรามาดูหัวพันธุ์กันเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมคือกล่องหัวพันธุ์อีลอกหางควายที่พ่อพงสั่งมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพ่อพงก็ได้สั่งมาสองกิโลนะครับ สองกิโลกรัมเรามาเปิดดูนะครับ นี่ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ท่านผู้ชมโอ้มี มีมีดอกมาให้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่เป็นหัวพันธุ์นะครับ นี่ครับ คือหัวพันธุ์เนี่ยบางหัวเนี่ยหนักถึงสองกิโลเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพ่อพงจะสั่งมาเป็นหัวขนาดเล็กนะครับ นี่นะครับคือ อีลอกนะครับนี่ดอกดอกก้านนะครับ ที่มันเป็นดอกนะครับนี่ นี่ครับ สองกิโลนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองชั่งดูนะครับอันนี้เขาเอามาให้นี่น่าจะเป็นน่าจะปลูกได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเพราะว่ามันมีเนี่ยเห็นไหมมันมีตาอะไรอยู่น่าจะปลูกได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะต้องรีบเอานำไปปลูกนะครับนี่เพราะฝนจะตก นี่นะครับเขาคงแถมมาให้ เยอะอยู่นะครับโอ้อันนี้เน่าแล้วท่านผู้ชม ดอกมันเน่าแล้วไม่เป็นไรน่าจะปลูกขึ้นอยู่ นี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองชั่งดูนะครับ นี่นะครับ นี่ดอกนะครับท่านผู้ชม ดอกก้านนะครับโอ้ได้เยอะอยู่นะครับสองกิโลได้หลายหัวนะครับท่านผู้ชม นะเดี๋ยวจะชั่งก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะลองชั่งดู นี่นะครับท่านผู้ชม หัวพันธุ์อีลอกหางควายนะครับนั่นครับ สั่งมาสองกิโลนะครับก็แม่ค้าก็เลยมาให้นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณแม่ค้ามากๆนะครับเดี๋ยวเราก็ จะนำไปปลูกกันนะครับ ใส่ถาดก่อน เป็นหัวพันธุ์อีลอกนะครับ อีลอกหางควายผมสั่งซื้อมาจากที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสองกิโลกิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาททั้งหมดนี่ก็คือเก้าร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม บางหัวก็ยาวมากนะครับท่านผู้ชมน่าจะตัดได้ผมว่านะครับตัด ตัดแล้วก็ผ่านะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับเดี๋ยวเราไปปลูกกันนะครับ เราจะไปหาที่ปลูกหลังบ้านนะครับท่านผู้ชม นี่บริเวณสวนหลังบ้านพ่อพงก็ เต็มไปด้วยของกินเยอะแยะเลยนะครับนี่อีลอกเล็กก็มีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยบริเวณนี้เป็นป่าผักหวานนะครับจริงๆแล้วผมเห็นหลายๆท่านเขาก็จะปลูกไว้ในป่าผักหวานนี่แหละแต่ว่าผมมีอีลอก ที่ต้นเล็กนะครับพันธุ์ที่เอามาจากจังหวัดเลย เนี่ยครับอยู่เยอะแล้วนะครับบริเวณนี้เนี่ยครับเป็นอีลอกลำเล็กนะครับ กลัวมันจะผสมกันท่านผู้ชม เนี่ยบริเวณเนี้ยมีอีลอกนะครับ เป็นอีลอกพันธุ์เล็กนะครับเนี่ย เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกท้ายสวนนู้นนะครับนี่ นี่ครับ นี่เราจะไปปลูกที่ท้ายสวนนะครับ นะฮะ ปลูกอีลอกเขาบอกว่าให้หาที่ที่อยู่บริเวณ ใต้ร่มไม้นะครับ ที่มีต้นไม้เหมือนเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับสามารถปลูกได้หมดเลยแต่ว่าบริเวณนี้ผมหว่านอีลอกนะครับอีลอกที่เป็นพันธุ์ต้นเล็กไปแล้ว ผมกลัวมันจะ มาผสมกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับมันจะมีอีลอกพันธุ์เล็กอยู่ ที่ผมเอามาปลูกไว้นะครับแถวเนี้ย นี่ ผมว่าผมจะเอามาปลูกบริเวณนี้นะครับนี่ อันนี้คือหลังบ้านผม นี่บริเวณนี้นะครับนี่ นี่แถบนี้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะขุดหลุมก่อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม บริเวณที่พ่อพงจะปลูกนะครับ ก็จะเป็นท้ายสวนนะครับ ก็อยู่บริเวณ แถวนี้ก็มี มะม่วง มีกล้วย มีอะไรหลายๆอย่างของกิน นะครับ นี่หลุมเราก็จะขุด ไม่ลึกมากนะครับ ท่านผู้ชม เพราะว่าหัว นี่พ่อพงก็จะเลือกหัวอย่างเงี้ยนะครับ เล็กๆอย่างเงี้ยลงก่อน เนี่ยพ่อพงจะไม่ตัดนะครับ ถ้าเล็กๆหัวเล็กๆอย่างเงี้ยจะเอาลงปลูกเลย เนี่ย นี่นะ การปลูก พ่อพงก็จะเอาหัวลงอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมนี่ประมาณนี้แหละ ครับ แล้วก็ จะกลบดิน นี่ กลบหัวไว้แบบนี้ครับ นี่ ไม่ได้ใส่ถุงมือไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่มีตากล้องนะครับ ขุดเองถ่ายเอง ก็เลยต้องอย่างนี้ นี่ครับ กดให้แน่นพอประมาณ ท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวมันก็เกิดมาคันนี้ครับ นี่ นี่พวกรุ่นเล็กนี่พ่อผมก็จะเอาใส่หลุมพวกนี้แหละนะครับ หลุมเล็กบริเวณนี้ นะเอาหน้าดินลงข้างล่างก่อน ตัวนี้ขุดลึกไปหน่อย นี่ครับ แล้วก็เอาหัวลงครับ เดี๋ยวมันก็จะแตกยอดขึ้นมานะครับท่านผู้ชม นี่อันนี้มันหักแล้ว เราก็เอาออกเลยก็ได้ นี่นะ ก็ดินกบครับ เขาบอกว่าประมาณเดือนหนึ่งหลังจากที่เราปลูกเนี่ย มันก็จะเกิดหน่อขึ้นมานะครับท่านผู้ชม มันก็จะเกิดใบขึ้นมานะครับ ก็รอดูนะครับ นี่หลุมนี้ ถ้าหัวใหญ่เราก็จะขุด ขุดใหญ่นะครับท่านผู้ชม หัวใหญ่เราก็จะขุดหลุมใหญ่ นะครับ นี่พ่อพงปลูกหัวหน่อยก่อน หัวเล็กก่อน นี่ปลูกง่ายๆนะครับ สไตล์พ่อพงทำสวนนี่ เราไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากครับ นี่ครับ นี่แหละ นี่ครับ เอาหัวเล็กลงก่อนนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้เห็ดปวกก็เกิดนะครับท่านผู้ชม เห็ดปวกเกิด นี่ครับ นี่แหละวิธีการปลูกก็ปลูกอย่างนี้แหละครับ ปลูกง่ายๆนะครับ ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้หน้าฝน มันก็จะเกิดง่ายนะครับ เดี๋ยวพ่อพงก็จะหาปลูกบริเวณนี้แหละนะครับ ริมสระไปนี่นะครับ บริเวณ อ่าใต้ ต้นไม้ นะครับ อันนี้ต้นยางนา นะครับ ต้นมะม่วง ต้นมะกอกนะครับ อันนี้ส่วนเอ่อ ที่ยาวๆนี่พ่อพงก็จะตัดเป็นสามท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามท่อนนะครับ แล้วก็จะปลูกนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ รอดูนะครับว่าอีลอกหางควายที่บ้านพ่อพง ปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ
อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว